และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่กรมชลประทานได้เตรียมบริหารจัดการน้ำรับมือช่วงน้ำท่วมและภัยแล้งค่ะ
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 8 มีนาคม 2565 นายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการลุ่มน้ำเพชรบุรี โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่งกระจานเพื่อเตรียมรับมือความเสี่ยงน้ำท่วมและภัยแล้งในจังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายสันจอเจริญผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี และนายมีชัยปฏิยุทธ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่งกระจานร่วมบรรยายชี้แจงถึงสถานการณ์และแนวทางการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภายหลังนายเฉลิมเกียรติรองอธิบดีกรมชลประทานได้รับรายงานจากคณะทำงานทั้งสองแห่งแล้วว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าปีนี้จะมีปริมาณฝนตกลงมามากกว่าค่าเฉลี่ย 5-10% จึงทำให้จังหวัดเพชรบุรีมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมได้อีกครั้งเพราะจังหวัดเพชรบุรีตั้งอยู่ในแนวร่องน้ำผ่านของลุ่มน้ำเพชรบุรีเมื่อฝนตกหนักเกิน 230 มิลลิเมตรติดต่อกันเป็นระยะเวลา 48 ชั่วโมงขึ้นไปจะเกิดน้ำป่าไหลลงจากต้นน้ำและบริเวณพื้นที่ตอนกลางของลุ่มน้ำไหลลงสู่แม่น้ำเพชรบุรีห้วยแม่ประจันห้วยผากและลำน้ำสาขาแม่น้ำเพชรบุรีต่างๆมารวมกันที่แม่น้ำเพชรบุรีผ่านอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองซึ่งตลิ่งทั้งสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีมีการยกเพื่อป้องกันการไหลบ่าเข้าพื้นที่ตลอดแนวเส้นทางทำให้ปริมาณน้ำทั้งหมดไหลเข้าสู่อำเภอเมืองเพชรบุรีตัวเมืองเพชรบุรีสามารถรับปริมาณน้ำได้เพียง 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นขณะที่ในปี 2559 2560 และปี 2561 มีปริมาณน้ำไหลผ่านตัวเมืองในฤดูฝนประมาณ 500-600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากในเขตเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีกรมชลประทานจึงได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นแนวทางการปฏิบัติโดยได้กำหนดแผนการก่อสร้างดังกล่าวเป็น2ระยะคือ 1 ระยะเร่งด่วนเป็นการปรับปรุงคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา 3 และคลองระบายน้ำดี 9 พร้อมอาคารประกอบเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะช่วยสามารถระบายน้ำได้ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลงสู่ทะเลปัจจุบันการก่อสร้างดำเนินการแล้วเสร็จใช้งบประมาณ 1,100 ล้านบาทจึงทำให้ตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2564 กรมชลประทานสามารถระบายน้ำเลี่ยงเมืองป้องกันอุทกภัยในเขตเมืองได้สำเร็จส่วน 2 ระยะยาวได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 ให้เปิดโครงการเตรียมความพร้อมทำการมีส่วนร่วมกับประชาชน การสำรวจ การออกแบบ และการจัดหาที่ดิน โดยจะมีการดำเนินการดังนี้ การปรับปรุงคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา1ซึ่งดำเนินการในเขตคลองเดิม ร่วมกับการปรับปรุงคลองลำห้วยยางทั้งสองส่วนรวมกันไปเชื่อมต่อกับคลองระบายน้ำดี1ซึ่งต้องมีการจัดหาที่ดินเพิ่มเติม รวมระยะทางทั้งสิ้น 31 กิโลเมตร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถระบายน้ำได้ 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลงสู่ทะเล ซึ่งจะดำเนินการตามแผนงานตั้งแต่ปี 2567 ถึงปี 2571 ภายในวงเงินงบประมาณ 14,000 ล้านบาท โดยโครงการระบายน้ำดี1จะสามารถป้องกันน้ำท่วมในรอบ 25 ปี ซึ่งคาดว่าจะมีน้ำไหลผ่านตัวเมืองมากถึงประมาณ 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ ขณะที่น้ำท่วมใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีในปี 2547 มีน้ำไหลผ่านตัวเมืองประมาณ 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะนี้อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมด 13 แห่ง มีน้ำมากกว่า 80% นอกจากนี้ในขณะนี้กรมชลประทานมีแนวทางเก็บน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำต่างๆ เพื่อชะลอน้ำเช่น การเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานขึ้นจากเดิม 710 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 760 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือรับน้ำได้มากกว่า 50 ล้านลูกบาศก์เมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566